พูดงี้แปลว่า คุณหึงผมเหรอ
ก็เปล่านี่ แฟนก็ไม่ใช่จะไปหึงทำไมอะ
นี่เดี๋ยวก่อนสิ
โอ้อุ๊ย
โอ้
โอ้
ผมขอโทษนะ
ช่างมันเถอะ แล้ว คุณสองคนเคย
มีเซ็กเหรอ
<laughs>
เราสองคนเป็นเพื่อนซีกัน แล้วเราก็ทำงานด้วยกัน เพราะงั้นจึงเป็นไปไม่ได้หรอก
อ๋อ อ๋อเหรอ <laughs>
อืม แล้วคุณล่ะ ได้ยินว่าอกหักมาใช่ไหม
อ๋ออ๋อ อ๋อ คือเพื่อนผมนะครับ ไม่ใช่ผมหรอก
อ๋อ ผมนึกว่าคุณซะอีกอะ ก็เลยอยากจะ
ขโมยหัวใจผมเหรอ
<laughs> คือ ไม่ใช่งั้น ก็แค่อยากชวนคุยอะ
อืม
อืม
<laughs>
อืม
ขอดูอีกทีหัวเราะอะไร
อุ๊ยร้อน
ผิดปกติ
บ้าหรือเปล่าเนี่ย บ้าใช่เปล่า
นี่ถามจริงๆเหอะ ฉันเคยปฏิเสธไม่ช่วยนายเหรอ
เออ เออ ฉันเองก็ไม่เคย ขอร้องให้นายช่วยอะไรเลยนะ
แต่ให้ฉันจูบนายเนี่ย ไม่ไหวมั้ง
นี่ เออนายไม่ต้องจูบฉัน ฉันจะจูบเองอะหมอบอกว่าถ้าฉันไม่ฝึกทุกอย่างที่ฉันเคยทำมาจะสูญเปล่า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม ฉันว่ามันก็ work อยู่นะเฮ้ยไหนว่าฉันเปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ ฉันคิดไงมันไม่สำคัญที่สำคัญน่ะคือเขาน่ะคิดยังไง
นี่ตกลงจะไม่ช่วยฉันใช่ไหมฮะ
อือหือ เออ เออ อืม อืม เอาก็ได้
เออฮะ
ลองดู
โอ้โห
อืม
อืม เออ
อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม อืม อืม
ไงโถ่
อืม
เอ้ยไม่ได้ฉันทำไม่ได้อะ ไม่ไหว ไม่ไหวจริง
โอ้ยโล่ง
เฮ้นี่ ตอบตามตรงนะ นายว่าเขา เหมาะกับฉันมาก
ตอบตรงๆเหรอ ฉันว่านะ ครูพละนั่นน่ะเหมาะกับหล่อนมากกว่าอีก
อีตาหัวเหม่งเหม็นเขียวเนี่ยนะ
แต่เขารักหล่อนนะเพื่อนสาว ใครจะไปเดาได้ล่ะ ถ้านายรักเขาก็แปลว่าเหมาะ ตอนเจอเรครั้งแรกอ่ะฉันก็ถามตัวเองแบบนี้เหมือนกันน่ะ
แล้วไงอีกอะ
จะอะไรซะอีกเล่า ถ้าเรื่องนี้ทำให้หล่อนเลิกรักเขาก็แปลว่าหล่อนน่ะ อาจจะยังรักเขาไม่พอ
แล้วฉันถามทำไมเนี่ย
ก็หล่อนรักเขานะสิ
เฮ้ย แต่เดี๋ยวนะฉันว่าฟังดูไม่มีเหตุผลนะ
โถ่เอ้ย ความรักน่ะ ไม่เคยมีเหตุผลหรอกนะ <laughs> นะอืม อืม
หวัดดี
อ๋อหวัดดี
อ่า ผมอยากกินไอติมอ่ะ
อ๋อ โอเค เข้ามาข้างในก่อนมา
เออ มารู้เมื่อกี้เนี่ย คุณ เห็นอะไรหรือเปล่า
เอ๊ะ ไม่เห็นนี่
อ๋อครับ
แล้วคุณอะ
ฮะ
เห็นอะไรหรือเปล่าอะ
อ๋อ ไม่เห็นฮะ
อ๋อ
เลิกเสแสร้งเถอะนะ มันน่าเบื่อออก
有时风吹过我的脸，有时脚印会留在明天，有时候忘了走多远。我以为青春是本钱，随时可以再重来一天，我都要回去你身边。每一个人梦里都会有画面，也只有自己心里才能看得见。